สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับพี่ละแล้วนะครับ อยู่ที่ปากช่องบ้านสร้างเสร็จแล้ว เราก็มีโอกาสได้มาส่งมอบบ้านกันอีกหนึ่งหลังนะครับ ความเป็นมาหน่อยครับว่าเป็นยังไงครับพี่ละประกอบอาชีพ
เล่นดนตรีมาทั้งชีวิตอะครับ
ครับ
แล้วคราวนี้ ก็มีครอบครัวก็มีลูกชาย3 คน
ครับ
ออกเรือนก็เลยจะมีบ้านสักหลังหนึ่งเป็นหลังที่ 2อะไรเล็กๆน้อยๆยังเห็นว่าเรามีความสำคัญอะไรเงี้ย
ครับ ครับอย่างที่บอกครับปฐมฤกษ์ครับพวกนี้เราต้องให้ความสำคัญครับแล้วเราก็มาทุกหลังแล้วผมก็จะต้องไปทุกหลังด้วยครับ
ก็ประทับใจครับประทับใจ
ครับ
ในระหว่าง การทำงานทุกมิติ
ครับ
โดยเฉพาะช่าง และผู้ควบคุมช่างถือว่าเป็นมาตรฐานที่สุดแล้วที่ผมเจอมานะมีวันนี้แหละครับที่ว่าสมใจสมความคิดทุกอย่างที่ว่าได้บ้านถูกใจแข็งแรงสวยงามจากบริษัท J&P นี่ครับ
ครับโอ้ขอบคุณมากรู้สึก ตื้นตันใจไหมพวกเรา มาทั้งทีเนี่ยพี่ระเป็นบุคคลทางดนตรีเนี่ยอยากให้พี่ระออเดิร์ฟสักท่อนหนึ่งพอจะได้ไหมครับเสียงสดๆสักท่อนฮุกเปิ้ลให้น้องๆฟังนะฮะ
นึกถึ งว่าคนนี้เป็นแม่ค้า
เราจะร้องเพลงให้แม่ค้าฟังนะครับ
แล้วก็ฟังดูนะครับแม่ค้าหน้านวลมานั่งเรือด่วนสายบ้านแพน เราต่างรักกันเหมือนแฟนเมื่อเรือด่วนแล่นถึงเมืองประทุม
โอ้
เรือด่วนวิ่งไปเหมือนหัวใจพี่ตกหลุม พี่หลงรักแม่เนื้อนุ่ม แม่ค้าสาวชาวบ้านแพ พี่พบเนื้อนวลมานั่งเรือด่วนสายบ้านแพน เราต่างรักกันเหมือนแฟนเมื่อเรือด่วนแล่นถึงเมืองปทุม เรือด่วนวิ่งไป เหมือนหัวใจพี่ตกหลุม พี่หลงรักแม่เนื้อนุ่ม แม่ค้าสาวชาวบ้านแพน
ขนลุกไหมครับขนลุกเนาะถึงบอกว่าสร้างบ้านจบแต่การดูแลเราไม่จบแน่นอนครับ จบแล้วเราก็ยังสานสัมพันธ์กันเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับมากๆเลยครับขอบคุณมากๆครับ
ถ้าคุยราคากันเลยภายในวันเดียวหรือไงเนี่ยแค่นั้นแหละก็ตกลงราคาแล้วก็เอาเลยเพราะว่าเรามั่นใจแล้วดูแค่2คลิปเองนะ
ดูแค่สองคลิปมีเท่สองเท่เลยสองคลิป
เป็นเพราะคลิปของ สองเท่
สองเท่สองคลิป
ดูจาก YouTube ใช่ไหมครับช่องทาง
YouTube เลยช่องทางนั้นเลยแล้วก็แค่ดูเกือบทุกคลิปแหละถ้าไหนที่
YouTube ครับ
J&P ผมก็จะเปิดมาดูหมดเรื่องทาสี เรื่องโครงเหล็กเริ่มมั่นใจขึ้นไปเรื่อยๆทั้งที่เรา รับปากสร้างไปแล้วนะ
ครับ
รับปากสร้างไปแล้วแต่ว่าเราก็เริ่มมั่นใจขึ้นเรื่อยๆเอ้ยไม่ผิดนะไม่ผิดแน่นอนแล้วเริ่มมั่นใจก็ไปเรื่อยดูคลิปไปเรื่อยเห็นทีมงานก็ตกใจเขามาแล้วก็ เราก็ดีใจอุ่นใจไม่เคยเจออย่างนี้ว่ามายังมีการ
ร่วมในพิธีครับ
ในพิธีด้วยแล้วก็ก็อุ่นใจเลยเขายังมาดูเราด้วยอะไรเงี้ย
เป็นปฐมฤกษ์ไงครับอย่างนี้พวกเราต้องมากันครับครับ
แต่ว่าทุกอย่างจบไปในเกณฑ์ทุกอย่าง จบแต่ตามเวลาที่ว่าบ่มเท่านั้นปูนเท่านี้ผมบางทีผมก็ไม่อยากเร่งมากถ้าเร็วเร็วเร็วเกินไปมันก็ไม่ดี
โอเค ครับ
แต่ว่าช่างโพดเขาก็จะมีอะไรที่ทำแล้วก็ช่างแมนแล้วก็ช่างเท่ก็จะมาบอกให้ขั้นตอนต่อไปทำอะไรทำอะไรมันจะมีงานทำตลอดช่างแล้วผมก็นั่งดูช่างเขาทุกประการเลยนะดูทุกขั้นตอนจนมาถึงเริ่มเทพื้นเสร็จมาก่อเกิดไอตัวลูกไอหนวดกุ้งทุกอันทุก40เซนน่ะ
ครับ
ตลอด ถ้าต้องใส่ ไอ้น้ำยาอีพ็อกซี่เข้าไป
อีพ็อกซี่ครับ
ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเพราะเราเคยเจอแต่ว่าตอกไปเฉย กับใส่ไอ้ถุงพลาสติก ตอกเข้าไปเฉยแล้วที่บ้านเช่าก็ มันก็แยกออกจากกันแล้ว
อ๋อเขาก็แค่เจาะรูแล้วก็ตอกเหล็กเข้าไปก็โป๊กโป๊กโป๊กเข้าไปเฉยๆดึงออก
แต่รู้ก็ใส่ ใช่ แล้ว
โอเค
ก็ก่ออิฐติดทุกวันนี้ก็ผมก็ต้องมานั่งอุดพออุดได้ปีสองปีมันก็อีก
แยะอีกใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ที่เนี่ยผมการันตีได้เลยว่า ไม่มีร้าวทุกจุดกงไก่ผมเป็นคนตีเอง
นั่นไงเห็นไหมล่ะ นี่
กงไก่ตีเองเลยผมดูแล้วไม่มีทางเลยผมดูแล้วผมดูทุกจุดแล้วถ้าใครหาจุดร้าวได้มาบอกผมเลยนี่ที่ผมเป็นเจ้าของบ้านเองแล้วการันตีช่างเขาได้เพราะว่าฉาบเฉิบอะไรความหนาความอะไรได้โอเคหมด
โอเคครับนี่เราถึงบอกว่ายิ่งกว่าโฟร์แมนก็คือนี่ทีมงานเราคนหนึ่งใช่ไหม <laughs> ซึ่งร่วมทำงานกับพวกเราเนี่ยแหละพี่ละเนี่ยแหละครับโอ้โหต้องขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ
ผมถามอีกคำถามหนึ่งก็คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังที่เท่าไหร่ครับ
เป็นหลังที่สองนะครับ
หลังที่สอง
เอาถือบ้านนะเราไม่ถึงบ้านเช่านะ
ครับ
คือบ้านหลังที่สองคือหลังนี้เตรียมให้ลูกชาย
ลูกชายคนไหนครับต้น
คนโตเลยครับ
คนโตใช่ไหมครับ
ครับปกติมี 3คนน้องเบิร์ดน้องโบ๊ทแล้วก็น้องเบิร์ดแล้วก็น้องบีมที่ทำเพลงให้
อ๋อ
คนเล็ก
อ๋อก็คือน้องโบ๊ทนี่เป็นลูกคนโต
คนโตครับ
แล้วก็น้องเบิร์ตเป็นคนกลาง
น้องเบิร์ด คนกลางก็สอน
คนเล็กก็น้องบีมนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้น้องบีมไม่มาเนาะ
น้องบีมยังก็ทำงานอยู่กับพี่หนึ่งเขาแล้ว
ทำงานกับพี่หนึ่งนะครับซึ่งเราก็ได้รับเกียรติให้น้อง ให้น้องบีมมาทำเขาเรียกว่าทำทำนองทำดนตรีให้แต่เนื้อเราก็แต่งมาเนาะอันนี้เดี๋ยวไปรอติดตามกันนะครับว่าเพลงที่เราทำร่วมกันกับลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวรอ
ทำดนตรี
MV เสร็จก่อนเพลงเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะเปิดออเดิร์ฟให้ในคลิปนี้นะครับ
อ้อมกอดแห่งนี้เป็นของเธอพร้อมเสมอไม่ว่าเมื่อไรบ้านเล็กๆท่ามกลางรักที่ยิ่งใหญ่มีเพื่อเธอ จะปลูกต้นรักให้สูงเสียดฟ้า เมื่อเธอมองกลับมาก็เจอ คงไม่ต้องเอื้อนเอ่ย นี่คือคำเฉลย ว่ารัก เธอ
นักร้อง Daddy Jade นี่เขาใช้ได้เลยนะครับ
ใช่ได้ครับ
ฮะหล่อด้วยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวรอไปติดตามฟังกันนะครับ
แล้วมีอันนึงที่ผมประทับใจอีกอันนึงก็คือแม่บ้านตรวจบ้าน
ครับ
อันนี้โอเคเลยคือบางอย่างเรามองไม่เห็นแม่บ้านเขาก็มาทีมงานเขาเลยนะ
ครับ
ตรงไหนมันเก็บไม่เรียบร้อยเขาก็จะบอก เขาบอกโอ้ดีมากเลยครับผมบางทีเราก็ไม่เห็นถ้ามีปัญหาเขาก็ต้องรับผิดชอบด้วยเราเพิ่งเจออย่างนี้เราก็คิดว่าก็ดีนะเพราะว่า ทำให้บริษัทมีมาตรฐานมากขึ้น เราก็ขอบคุณเขาแหละเพราะว่าเรามองไม่เห็นแต่เขาถือว่าเป็นมาตรฐานบริษัทอันนี้ต้องยกความดีให้บริษัท
ครับ ครับ ครับ
แล้วโครงการผมถ้ามีโอกาสที่จะสร้างบ้านหลังต่อไปผมก็ต้อง
และ
J&P นะครับ
โอ้โหตบมือให้หน่อย
แน่นอนยังไงก็ต้อง
ขอบคุณมากๆครับ
มารบกวนอีกครั้งแน่นอน
แล้วคราวนี้คำถามสุดท้ายเนี่ยอยากจะให้พี่โหวตให้คะแนนถ้าคะแนนเต็ม10ในทุกๆเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นคุณภาพเรื่องการบริการและการทำงานของน้องๆทีมงานแต่ละคนเนี่ยพี่ละให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
อันนี้ผมการันตีให้เลยครับยังไงก็เกิน10ยังไงก็เกินยังไงก็เกิน10ถ้ามี10ก็10แต่ถ้าแต่มีมากกว่า10ผมก็ให้มากกว่า10
โอ้ขอบคุณครับเอาตบมือกันหน่อยครับพวกเรา
เป็นบ้านหลังที่สองที่ทำให้รู้แล้วก็ได้บ้านที่มีคุณภาพได้ความสวยงามได้ความแข็งแรงแล้วก็ความสุขใจที่สำคัญที่สุด
ครับแล้วที่สำคัญได้คุมงานเองทุกจุดเลย
แล้วก็เรามีปมมาเราก็ต้องดูว่ามันจริงไหมจริงอย่างที่เขาว่าไหมเราเพิ่งเคยเจอของจริงก็วันนี้แหละครับ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างบ้านของเราเนี่ยเป็นการแก้ ปมในเรื่องของคุณภาพ
ใช่
นะครับที่ลูกค้าบอกต่อกันส่งมาบ้านกันครับผมก็จะมีของขวัญที่จะมอบให้นะครับ
ครับได้ ครับครับ
เดี๋ยวให้ทีมงานเขาเตรียมมาครับ ให้เพราะอยากมอบให้อยากให้คิดถึงเรา
ครับคิดถึงแน่นอนครับ
เขาเล่นของใหญ่เลยเล็กๆไม่ ให้ตั้งตรงไว้ น้องก็มีของมามอบให้ประมาณนี้นะครับอันนี้นอกเหนือมอบให้ด้วยใจเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับเช่นกันครับขอบคุณครับ J&P House เนรมิตบ้านในฝันของคุณให้เป็นจริง เฮ้เฮ้ รบกวนพี่รัก
โอเคได้ครับ
เดี๋ยวไงขออนุญาตนะครับ
ถ้ามีโอกาสหน้าคงได้เจอกันอีกบ้านหลัง
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากทุกเรื่องนะครับโทรหาน้องได้เลย
ได้ครับ
อันนี้ก็โทรหาพี่ได้เลยครับไม่ต้องกลัวทุกเรื่องทุกเรื่องราว
แล้วถ้าเกิด อะไรเกี่ยวกับดนตรีก็
ได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะให้เบอร์โทรน้องเบิร์ดน้องบีมไปแล้วก็
ได้เลยครับ
จะได้ปรึกษา
มีเนี่ยครับโปรเจกต์อยู่ในหัวเพียบเลยครับแต่ยังไม่ค่อยได้ทำ จับมือ
ครับ
ศิลปินอีกรอบหนึ่ง
คนนี้เลยคนแรกจุดประกายของผม บ้านหลังนี้คือคนนี้นะเนี่ย
คนนี้
เป็นพรีเซนเตอร์สำคัญต้องเก็บไว้นะอย่าเพิ่งไป เอาเขาออกไปนะคนเนี้ย
ผู้จัดการอยู่นานที่สุดนะครับ
คนเนี้ยแต่คนนี้ก็โอเคนะมาปิดท้ายให้ เจเนี่ยปิดท้าย
เปิดกับปิดท้ายครับอันนี้เขาเก็บ spare ดีครับ
คนนี้ มาปิดท้ายเกี่ยวกับงานเก็บให้รายละเอียดคนนี้ก็โอเคเสียดายอีกคนนึงก็ช่างแมนก็โอเคมาดูแล
วิศวกรแมนครับ
จากใจผมเลยโอเคหมด
<laughs> ทำงานได้ใจกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะนะนะที่รักฉันอยากขอบคุณสักล้านครั้งขอบคุณนะนะนะที่ฝันร่วมกันมานานแสนนานจะทำเพื่อเธอทุกสิ่งจะเป็นให้เธอทุกอย่างจะตอบแทนเธอที่มอบความรักให้กันไม่เคยลดลงเลย